สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าสภาวะการปรับขึ้นของเงินเฟ้อเวลานี้ยังไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยจึงทำให้ราคาดีดกลับขึ้นมาหลังไปทำต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญได้ขณะที่ดัชนี พี พี ไอ ปรับตัวสูงขึ้นสอดคล้องกับข้อมูล ซี พี ไอ แต่ปรับขึ้นไม่มากนักขณะที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะขายทองคำออก ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบสี่จุดสองแปด ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์ทรงตัวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบจุดเจ็ดสี่ จุดอ่อนค่าลงเล็กน้อยขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีขึ้นกว่าคาด และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะปรับตัวลดลงต่อทำต่ำสุดในรอบ สิบสี่ เดือนราคาทองคำยังเคลื่อนตัวในกรอบด้านล่างโดยวันนี้นะคะคาดโกสปอร์ต จะอยู่ในกรอบแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญนะคะและแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญแนะนำลงซื้อขึ้นขายทำกำไรในกรอบเท่านั้นสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้า บาท แปดสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ สี่ ครั้งแล้วด้วยกัน ราคาครั้งที่สี่ ปรับบวกขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะที่สำคัญนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ